เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเดือดในย่านเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือจะเชื่อครับว่ากลายเป็นว่าณวินาทีนี้ครับในการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite เนี่ย มีสโมสรจากอาเซียนนะครับสามารถไปสะเทือนได้ถึง2ทีมในรอบน็อกเอาท์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังบทสรุปในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ของโซนเอเชียตะวันออกเนี่ยบอกได้เลยครับสะเดี่ยวไปจริงๆครับได้ตั้งแต่ที่บุรีรัมย์กับเกมสุดเดือดนะครับที่ ยันเสมอกวางจู2-2 เกมนี้มีหลายข้อมูลที่มีการหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่บุรีรัมย์ครับสร้างสถิติทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายกับสถิติสุดเหลือเชื่อ ไร้พ่ายสโมสรจากเกาหลีใต้นะครับโดยใน การแข่งขันครั้งนี้รอบแบ่งกลุ่ม บุรีรัมย์ต้องเจอกับทั้งโปฮังสติลเลอร์อูซันฮุนไดและก็กวางจู FC นะ ก็เรียกได้ว่าบุรีรัมย์ก็เอาชนะโปฮัง 1-0 ชนะอุนซานฮุนได 2-1 นะครับล่าสุดแอบเสียดายนิดนึงนะนำ 2-0 แต่โดนตีเสมอกับกวางจู 2-2 สร้างสถิตินะครับเก็บแต้มจากทีมจากเกาหลีใต้นะครับได้ถึง 7 นัดนะครับไม่แพ้เลยใน 3 นัดที่เจอกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยบุรีรัมย์นะครับยังการันตีการรับทรัพย์เรียกได้ว่านะครับครานี้เนี่ยโอ้โหการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายหรือรอบน็อกเอาท์ของบุรีรัมย์เป็นประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเป็นทีมแรกเลยนะตั้งแต่มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น ACL Elite เนี่ยนะครับบุรีรัมย์รับทรัพย์รวมตอนนี้อยู่ 50 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับคือต้องบวกเพิ่มกับค่าเกมเยือนนัดล่าสุดอีก 50,000 เหรียญ US ดอลลาร์ แล้วก็มารวมกับค่าที่สามารถเข้ารอบน็อกเอาท์อีก 200,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ รวมกับของเดิมที่ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์นะครับเก็บไปแล้ว 1.25 ล้านเหรียญสหรัฐเท่ากับว่าทั้งหมดณตอนนี้นะครับนับตั้งแต่ลงการแข่งขันมาเนี่ยบุรีรัมย์รับรวมอยู่ที่ 1,500,000 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 50 ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยครับเรียกได้ว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับนี่ยังไม่ได้จบถึงแชมป์นะแต่ว่าเอาแค่เนี้ยเอาแค่ประมาณเข้ารอบน็อกเอาท์นี่ก็รับถึง 50 ล้านเรียกว่ารวยเละรับกันแบบจุกๆไปเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นี่ก็เหลือเชื่อแบบสุดๆกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่า กลายเป็นสโมสรยะโฮดารุทาซิมครับ จากลีกมาเลเซียที่นัดสุดท้ายเปิดบ้านเจอกับโปฮังสติลเลอร์ครับทีมในลีกของเกาหลีไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะปีนี้ทีมในลีกของเกาหลีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วนัดส่งท้ายเนี่ยเหลือจะเชื่อแบบสุดๆไปเลยทีเดียวครับเพราะว่ายะโฮเนี่ยนะครับโดนออกนำก่อนด้วยนะครับโปฮังสติลเลอร์ มีทีเด็ดออกนำนาที 27 จากโฮแจลีมงเข้าประตูไปตอนแรกผมคิดในใจว่าโอ้โห ทางฝั่งของยะโฮเหนื่อยแล้วล่ะแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาอย่างไรแต่สุดท้ายครับ โอ้โหยะโฮไล่ยิงแซงเลยครับได้ประตูจากออสการ์อาริบาสนาที 37 นะครับครึ่งแรก 1-1 นะครึ่งแรก 1-1 แต่ก็ กลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดียะโฮนะครับแล้วพอกลับมาเล่นครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหโหดเลยนะ ได้ประตูออกนำจากเบิร์กซันโคตรเก่งนะครับจังหวะนี้เก่งมากนะครับ แล้วก็มาได้ประตูจากอาริฟไอมานนะครับลูกที่2เนี่ยนาที52ลูกที่3จากอาริฟไอมานนาที56นาที90ครับมาบวกเพิ่มเป็น4-0ครับจากทางเคเซ่นะเท่านั้นไม่พอครับ โหดโคตรนะครับเมื่อ นาที90ทดไปแล้วนะยะโฮมาได้จุดโทษอีกนะครับแล้วก็เป็นทางโอเบกอนนะครับรับหน้าที่สังหารเข้าประตูไปไม่พลาด เกาหลีเละเลยครับโดนไปถึง5ดอกกันเลยทีเดียวนะครับแพ้ไปถึง5-2ยะโฮการันตีเข้ารอบแบบหล่อๆเลยนะครับในฐานะการจบรอบแบ่งกลุ่มนะครับด้วยแบบ อันดับที่4ของตารางอ่ะคือผมเห็น ขุมกำลังของยะโฮอ่ะผมพูดได้เลยนะสู้ยากมากผมว่าโอ้โห ตัวบราซิลตัวสเปนนี่คือโหดจริงๆครับเกาหลีร้องอ่ะนะครับโดนยำเละเลยอ่ะนะครับถือว่าโหดมากๆนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นี่ยะโฮโรตาซิมนี่ก็ เต็งจะจัดเลยนะครับเพราะว่าทุ่มเสริมได้ดุดันแล้วก็อันตรายแบบสุดๆไปในทันทีครับคุณผู้ชม โดยจากผลการแข่งขันนะครับที่วิสเซลโกเบเนี่ยบุกไปแพ้สุดช็อกแพ้ยับเยินเลยนะครับให้กับทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวไป4-2 คือสาเหตุสำคัญของเกมนี้ก็คือโกเบโดนออกนำเร็วครับเพราะว่าเป็นทางซาโลมิเนโรที่ยิงออกนำให้เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่นาทีที่2แถมต้องมาเจอสถานการณ์พลิกผันอีกครับเมื่อผู้เล่นอย่างโพเวลโอบินาโอบิ โดนใบแดงไล่ออกจากสนามตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับหลังจากนั้นนี่โอ้โห เซี่ยงไฮ้ไล่ยำใหญ่กันเลยทีเดียวครับมาได้ประตูหนี 2-0 จากชินิชิชานนะครับแล้วก็อีก2ประตูจากซาโลมิเนโรเกมนี้เนี่ยทำแฮตทริกเลยนะครับเพราะว่ามายิงจุดโทษในนาที70อีกนะครับแม้ว่าวิสเซลโกเบจะฮึดสู้ครับมาได้ประตูไล่จากทางโทมินางะกับอีกลูกหนึ่งก็คือในส่วนของฮารุยะไอเดะนะครับไล่มาเป็น 2-4 แต่ก็ไม่ทันการนะครับก็กลายเป็นว่าวิสเซลโกเบที่ไม่ได้จัดชุดใหญ่ด้วยนะครับบุกไปแพ้เซี่ยงไฮ้เซินหัว เรียกว่ากลายเป็นว่าสถานการณ์เนี่ยกลับตลปัตรพลิกผันคือเซี่ยงไฮ้ตอนนี้ยังไม่การันตีเข้ารอบนะครับคุณผู้ชมต้อง รอผลนะครับอีก2คู่ที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ก่อนมาดูสรุปตารางคะแนนณปัจจุบันในการแข่งขัน AFC Champions League Elite แบบเรียลไทม์กันหน่อยหลังจบการแข่งขันในโซนตะวันออกในวันที่18กุมภาพันธ์ครับณตอนนี้เนี่ยคาวาซากิฟอนตาเล่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสวิสเซลโกเบ ยาโฮดารุทาซิมแล้วก็กวางจู FC รวมไปถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดการันตีการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือรอบ16ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยครับแต่บุรีรัมย์เนี่ยสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับมีโอกาส จบได้ทั้งอันดับที่6แล้วก็อันดับที่7กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ต้องรอลุ้นผลของซานตงไทซานนะครับที่จะไปเจอกับทางอุนซันฮุนไดนะครับไปเล่นเป็นทีมเยือนซะด้วยนะครับแล้วก็ผลอีกคู่ก็คือผลของเซี่ยงไฮ้พอร์ตเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าบุรีรัมย์เลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องปะทะฝีเท้ากับทีมจากเจลีกนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งวิสเซลโกเบแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ที่ผลการแข่งขันของซานตงไทซานในวันพรุ่งนี้แล้วก็เซี่ยงไฮ้พอร์ตด้วยว่าจะจบอย่างไรนะครับคุณผู้ชมแต่ทั้งหมดทั้งมวลพูดได้เลยครับณวินาทีนี้ถือว่าสโมสรจากอาเซียนหรือ AEC นะครับได้กระหึ่มการแข่งขันระดับชิงถ้วยใหญ่สโมสรเอเชีย ไปเป็นที่เรียบร้อยการที่ไทยควงมาเลพังงาดนะครับเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้แบบนี้นะครับก็เป็นการสร้างชื่อเสียงแหละนะครับแม้ว่าใครหลายคนจะบอกว่าทั้งบุรีรัมย์ด้วยแล้วก็ยะโฮเนี่ยโหเสริมผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในระดับเอเชียเนี่ยโหคู่แข่งแข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับการมาผงาดในครั้งนี้ต้องจับตามองกันแบบยาวๆสำหรับมุมผมนะเอาสโมสรจากไทยก่อน ลำบากเหมือนกันหนักเหมือนกันนะครับแต่สำหรับโยโฮเนี่ยผมไม่ชัวร์เพราะว่าโยโฮดูแข็งมากตัวต่างชาติโคตรดีนะครับตัวบราซิลเขาดีมากแต่ที่ผมช็อกในวันนี้แบบสุดๆก็คือ อาการของสโมสรจากเกาหลีไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับกลายว่าตอนนี้มีแค่กวางจูทีมเดียวที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยยับเยินด้วยสถานการณ์อยู่แล้วนะครับไปเยือนจีนและตัวผู้เล่นน้อยกว่าด้วยนะครับคู่แข่งเขาฮึกเหิมนะเขาอยากได้3แต้มนะครับก็ทำได้สำเร็จนั่นเองนะครับใครดูเกมนั้นนี้อยู่ใครอยากให้ตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยเจอทีมไหนของญี่ปุ่นคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยในการอัปเดตอาเซียนประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นั่นเองนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ